อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ อันนี้เป็นเฉลยนะครับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ เป็นในคลิปนี้เป็น ep ที่ หกจุดสาม เช่นกันนะครับ จะเป็นเฉลยเกี่ยวกับโจทย์เสริมนะครับ โจทย์เสริมตั้งแต่ข้อ ห้า จนถึงข้อที่ สิบ นะครับ ซึ่งส่วนมากจะเอาไปออกข้อสอบด้วยนะครับ งั้นเรามาเริ่มพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค ข้อที่ ห้า เขาบอกว่า กำหนดพหุนาม px เท่ากับ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก ax บวก b ถ้า px หารลงตัวด้วย x บวกสองและ x บวกสี่ ถามว่า a ลบ b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ โจทย์ให้ px มานะครับ และบอกว่า px หารลงตัวด้วย x บวกสองและ x บวกสี่ครับ โอเค หารลงตัวหมายความว่าคือไม่เหลือเศษเนาะ ถ้าเราหาเศษเหลือ เศษเหลือต้องมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ มีตัวหารสองตัวครับ เราแปลงก่อนครับ ตัวแรก x บวกสองแปลงได้ x เท่ากับสองนะครับ x บวกสี่ก็ได้ x เท่ากับ ลบสี่อ่าขออภัยครับ x เท่ากับลบสองนะครับ โอเค ย้ายข้างเนาะ จากเท่ากับศูนย์แล้วย้ายข้าง ได้ลบสองกับลบสี่นะครับ ถ้าเราแทน x สองตัวนี้ลงไปใน px ครับ จะได้เศษเหลือออกมา ก็คือหา p ลบสอง และหา p ลบสี่ออกมานะครับ และโจทย์บอกว่าหารลงตัวหมายความว่าทั้ง p ลบสองและ p ลบสี่หามาแล้วต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ทั้งคู่ ก็คือไม่เหลือเศษนั่นเองนะครับ โอเคนะ อ่ะแล้วก็มาแทนค่าครับ p ลบสอง p ลบสี่ครับ ตรงไหนมี x แทนค่าลงไปเลยนะครับ จะได้เป็นนะครับ x กำลังสามก็ได้ลบสอง กำลังสามนะครับ บวกสามคูณลบสองกำลังสอง บวก a a ไม่เกี่ยวนะครับ ติดเอาไว้ a คูณลบสอง บวก b เท่ากับศูนย์นะครับ โอเค จัดรูปนิดนึงครับ ลบสองกำลังสามได้ ลบแปด ลบสองกำลังสองได้สี่ สี่ สามเป็นสิบสองนะครับ ลบสอง a บวก b เท่ากับศูนย์นะครับ โอเค ลบแปดบวกสิบสองกลายเป็นบวกสี่นะครับ สี่ลบสอง a บวก b เท่ากับศูนย์นะครับ ติดตัวแปรสองตัวครับ ให้เป็นสมการที่หนึ่งไว้รอเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคไหม แน่นอนครับ เขาถามหา a กับ b ให้ตัวหารมาสองตัวต้องยังไงต้องต้องแก้สมการหา a กับ b แน่ๆนะครับ และติดสองตัวแปรแบบนี้ครับ ต้องแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรด้วยนะครับ โอเค p ลบสี่บ้างครับ p ลบสี่แทนค่าลงไปครับ ได้ลบสี่กำลังสาม บวกสามคูณลบสี่กำลังสอง บวก a คูณลบสี่ บวก b เท่ากับศูนย์นะครับ โอเคนะครับ ลบสี่กำลังสามได้ลบหกสิบสี่ ลบสี่กำลังสองเป็นสิบหก สิบหกคูณสามเป็น สิบแปดนะครับ a คูณลบสี่ได้ลบสี่ a บวก b เท่ากับศูนย์ ลบหกสิบสี่บวกสี่สิบแปด สี่สิบแปดนะครับอันนี้เขียนผิด ลบหกสิบสี่บวกสี่สิบแปดครับได้ลบสิบหกนะครับ ลบ สี่ เอ บวก b นะครับเท่ากับศูนย์ อันนี้ให้เป็นสมการที่สองนะครับ เอาละแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรสังเกตครับทั้งสองสมการนี้ b เท่ากันแล้วเราก็จับลบกันได้เลยนะครับเอาสมการหนึ่งลบสมการสองก็ได้ครับ สมการที่หนึ่งลบสมการที่สองครับ โอเค สี่ลบกับลบสิบหกครับกลายเป็นสี่บวกสิบหกได้ยี่สิบนะครับ ลบ สอง เอ ลบกับลบ สี่ เอ ลบสองลบจะลบกลายเป็นบวกครับลบสองบวกสี่กลายเป็นบวก สอง เอ b ลบกันหายนะครับเท่ากับศูนย์ย้ายข้างได้ สอง เอ เท่ากับลบยี่สิบ a มีค่าเท่ากับ ลบสิบ โอเคนะครับ ต่อมาครับเมื่อได้ a แล้วเราก็หา b ต่อเลยครับแทนค่า a อย่างนี้แล้วกันนะครับแทน a ในสมการที่หนึ่งนะครับเพื่อหา b นะครับ ได้ สี่ลบ สอง เอ a คือลบสิบนะครับ บวก b เท่ากับศูนย์ โอเคนะครับกลายเสร็จแล้วนะครับ ลบสองคูณลบสิบครับกลายเป็นบวกยี่สิบ บวกยี่สิบ บวกสี่กลายเป็นยี่สิบสี่นะครับ ย้ายค่าออกมาครับได้ b มีค่าเท่ากับลบยี่สิบสี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ a กับ b เรียบร้อยครับ a คือลบสิบ b คือลบยี่สิบสี่นะครับ โจทย์ถามหา a ลบ b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ขออนุญาตเขียนข้างบนนะครับ a ลบ b ครับ a ลบ b มีค่าเท่ากับ a คือลบสิบ ลบกับ b b คือลบยี่สิบสี่ครับ ลบสิบลบกับลบยี่สิบสี่กลายเป็นลบสิบบวกยี่สิบสี่คำตอบคือ สิบสี่โอเคนะครับ ผ่านครับข้อที่ห้าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปข้อที่หกครับเขาบอกว่าถ้า x บวก a ถ้า x บวก a หาร x กำลังสองลบ เจ็ด x บวก สิบสาม แล้วเหลือเศษสาม และ x บวก a ตัวเดิมเนี่ยไปหาร x กำลังสองลบ เจ็ด x บวก b แล้วเหลือเศษห้า ถามว่า a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เมื่อ absolute a ต้องน้อยกว่าสามด้วยนะครับ วิธีการครับเราก็ทำทีละชุดก่อนครับเอาชุดแรกก่อนนะ เอา x บวก a ไปหาร x กำลังสองลบ เจ็ด x บวก สิบสาม ก่อนนะครับ หารแล้วเหลือเศษสามจุดบอกมานะครับตัวหารคือ x บวก a เราแปลงตัวหารก่อนนะครับตัวหาร x บวก a จับเท่ากับศูนย์ครับ ได้ x เท่ากับลบ a นะครับ ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ ก็คือการเอา x เท่ากับลบ a เนี่ยไปแทนค่าใน px นะครับ ก็คือหา p ลบ a นั่นเองครับ เป็นการหาเศษนะครับ และโจทย์บอกว่าเศษที่หาได้นะครับ เหลือเศษสาม แสดงว่า p ลบ a มีค่าเท่ากับสามโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ วิธีการหาค่า p ลบ a ก็คือตรงไหนมี x แทนด้วยลบ a ลงไปนะครับ แทนในสมการแรกนะครับ สมการ x กำลังสองลบ เจ็ด x บวกสิบสาม นะครับ แทนลบ a ลงไปได้ลบ a กำลังสองลบเจ็ดคูณลบ a บวกสิบสามเท่ากับสามนะครับ ลบ a กำลังสองได้ a กำลังสองครับ ลบเจ็ดคูณลบ a กลายเป็นบวก เจ็ด a นะครับ บวกสิบสามย้ายสามมาหาครับ เป็นลบสามเท่ากับศูนย์ต่อที่หนึ่งได้ a กำลังสองบวก เจ็ด a บวกสิบนะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ แยกตัวประกอบครับได้ a บวกห้ากับ a บวกสองโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นครับจะได้ a มีค่าเท่ากับลบห้าและลบสองครับ โอเค หา a ได้สองตัวครับ แต่เงื่อนไขจะบอกว่า absolute a ต้องมีค่าน้อยกว่าสามครับ ลองจับ absolute a ดูครับ ตัวแรกลบห้าครับ absolute a ตัวนี้ถ้า a เป็นลบห้าจะมีค่าเท่ากับห้านะครับ ซึ่งห้าไม่น้อยกว่าสามนะครับ ห้ามากกว่าเนาะนะครับ แสดงว่าลบห้าตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องการที่ absolute a น้อยกว่าสามเท่านั้นครับ อีกตัวหนึ่ง a เท่ากับลบสองครับ absolute a ก็มีค่าเท่ากับสอง ซึ่งสองน้อยกว่าสามพอดี แสดงว่าลบสองนี้ใช้ได้นะครับ a ที่ใช้ได้คือ a เท่ากับลบสองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ a มาละ แสดงว่า a มีค่าเท่ากับลบสองโอเคนะครับ ชุดที่สองครับ จะบอกว่า x บวก a ไปหาร x กำลังสองลบ เจ็ด x บวก b เหลือเศษห้านะครับ x บวก a แทนค่า a ลงไปก่อนนะครับ จาก x บวก a ตัวหารจะได้เป็นนะครับ แทน a ลบสองลงไปนะครับ ได้ x ลบสองนะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้ครับ ถ้าต้องการหาเศษเหลือ แปลงตัวหาร ตอนนี้ตัวหารกลายเป็น x ลบสองแล้วนะ ตัวหารจะกลายเป็นนะครับ จับเท่ากับศูนย์เนาะ ได้ x เท่ากับสองนั่นเองครับ เอาไปหาเศษเหลือนะครับ ก็คือเอาสองไปแทนค่าใน px นะครับ ก็คือหา p สองนั่นเองครับ และโจทย์บอกว่านะครับเอาไปหารแล้วเหลือเศษเท่ากับห้าแสดงว่า พี สอง มีค่าเท่ากับห้านั่นเองครับ หา พี สอง ออกมา พี สอง คือการแทนสองลงใน x ในสมการนี้นะครับตรงไหนมี x แทนสองลงไปนะครับได้ x กำลังสองก็คือสองกำลังสอง ลบเจ็ดคูณ x ก็คือเจ็ดคูณสองครับบวก b b ต้องการหาไม่ต้องแทนนะครับเท่ากับห้า สองกำลังสองได้สี่ลบเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่บวก b เท่ากับ ห้านะครับ สี่ลบสิบสี่ได้ลบสิบครับลบสิบย้ายข้างกลายเป็นบวกสิบนะครับ ห้าบวกสิบก็มีค่าเท่ากับสิบห้า โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ โจทย์ถามว่า a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับสุดท้ายละ a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับตั้งเลยนะครับ a บวก b นะครับ a คือลบสองนะครับ b คือสิบห้าหามาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับ a บวก b จึงมีค่าเท่ากับสิบสามโอเคนะครับ เรียบร้อย อ่ะต่อเนื่องเลยนะครับต่อไปข้อที่เจ็ดครับ ข้อที่เจ็ดกำหนดพหุนาม px เท่ากับ x กำลังสามลบ สี่ x กำลังสองลบ ax บวกสาม เขาบอกว่าถ้า px หารด้วย x บวกสามลงตัว ถามว่า a บวกสิบมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับอันนี้ง่ายหน่อยครับก็คือมีตัวหารแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็หารเป็นไงครับหารลงตัวด้วยหารลงตัวหมายถึงครับถ้าเราเอามาหาเศษแล้วเศษต้องมีค่าเป็นศูนย์นะครับงั้นเรามาหาเศษเหลือกันเลยครับเริ่มจากการแปลงตัวหารก่อน x บวกสามนะครับจับเท่ากับศูนย์จะแปลงได้ x เท่ากับลบสามนะครับเพราะฉะนั้นการหาเศษเหลือก็คือหา เอาลบสามไปแทนค่านั่นเองนะครับจะได้เป็นหา p ลบสามนะครับ และโจทย์บอกว่านะครับ หาเศษแล้วเนี่ยมันลงตัวเนาะแสดงว่า p ลบสามต้องมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ นี่ p ลบสามจะมีค่าเท่ากับศูนย์ งั้นเราก็เริ่มแทนค่าเลยครับตรงไหนมี x แทนลบสามลงไปนะครับแทนลบสามใน px นะครับจะได้เป็น x กำลังสามก็คือ ลบสาม กำลังสามครับลบสี่คูณลบสามกำลังสอง ลบ a คูณลบสาม บวกสามมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ เห็นไหมเราก็แก้สมการมาหา a ได้ละเรียบร้อย โจทย์ให้หา a บวกสิบแล้วก็เอาสิบไปบวกแค่นั้นเองครับ ลบสามกำลังสามครับได้ลบยี่สิบเจ็ด ลบสามกำลังสองได้บวกเก้า เก้าคูณลบสี่กลายเป็นลบสามสิบหก นะครับ ลบ a คูณลบสามกลายเป็นบวก สาม a บวกสามเท่ากับศูนย์นะครับ ลบยี่สิบเจ็ดลบสามสิบหกเป็นลบหกสิบสาม ลบหกสิบสามนะครับ ลบหกสิบสามบวกสามเหลือลบหกสิบครับ บวก สาม เอ เท่ากับศูนย์นะครับ ย้ายข้างครับได้ สาม เอ เท่ากับ หกสิบ a มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ยังไม่จบนะครับ โจทย์ถามหาแล้ว a บวกสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จบเลยครับ a คือ ยี่สิบ บวก สิบ เข้าไป เพราะนั้น a บวกสิบ มีค่าเท่ากับ สามสิบ เป็นคำตอบข้อนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ต่อเนื่องเลยนะครับ ต่อไปข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดบอกว่านะครับ ถ้าพหุนาม x กำลังสามบวก สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ บวก m และ x กำลังสามบวก x กำลังสองบวกเก้า ต่างก็หารด้วย x บวกหนึ่งเหลือเศษเท่ากัน ถามว่า m มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะครับ ข้อนี้ให้พหุนามมาสองตัวครับ ให้ตัวหารมาตัวเดียว แล้วบอกว่าถ้าเอามาหาเศษเหลือแล้วได้เศษเท่ากันนะครับ เศษเท่าไหร่ไม่รู้แต่เท่ากัน โอเคไหมครับ เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องหาได้ว่าว่าเศษเท่าไหร่นะครับ แค่รู้ว่าเท่ากันก็พอเนาะ มีพหุนามสองตัวครับ เรากำหนดชื่อก่อนแล้วกันนะครับ ปกติเราให้พหุนามเป็น px เนาะ ให้อันแรกเป็น px ครับ เดี๋ยวมันจะซ้ำกัน เพราะนั้นให้อันที่สองเป็น qx ก็แล้วกันนะครับ โอเค นะครับ อันนี้คือการหาเศษเหลือนะครับ ถ้าหาเศษเหลือดูนะครับ ก็คือตัวหารคือ x บวกหนึ่งจับตัวหารเท่ากับศูนย์ก่อน แปลงนิดนึงได้ x เท่ากับลบหนึ่ง ถ้าต้องการหาเศษเหลือของทั้งสองพหุนามครับ ก็คือเอาลบหนึ่งไปแทนค่าใน x นะครับ ก็คือการหา p ลบหนึ่งกับการหา q ลบหนึ่งนั่นเอง และโจทย์บอกว่านะครับ ในการหาเศษเหลือทั้งสองพหุนามนี้นะครับ ตัวหารเดียวกันเนี่ยจะเหลือเศษเท่ากัน แสดงว่าทั้ง p ลบหนึ่งและ q ลบหนึ่งต้องมีค่าเท่ากันครับ โจทย์บอกแล้วว่าเท่ากันครับ นี่จับเศษเหลือเท่ากันเลย จบครับ ตั้งสมการเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็แทนค่าลงไป มันจะติดค่า m อยู่ตัวหนึ่ง เราแก้สมการหาค่า m ก็จบเลยครับ p ลบหนึ่งนะครับ แทนลบหนึ่งลงใน px นะครับ ตรงไหนมี x แทนลบหนึ่งลงไปนะครับ ได้ลบหนึ่งกำลังสามบวกสองคูณลบหนึ่งกำลังสองบวกสามคูณลบหนึ่งบวก m นี่ครับ เท่ากับ q ลบหนึ่งก็คือแทนลบหนึ่งลงใน qx ครับ ได้ลบหนึ่งกำลังสามบวกลบหนึ่งกำลังสองบวกเก้าโอเคนะครับ จัดรูปนิดนึงครับ ลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองเป็นบวกหนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สองนะครับ สามคูณลบหนึ่งได้ลบสามบวก m นะครับ เท่ากับลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองได้บวกหนึ่งแล้วก็บวกเก้านะครับ ลบหนึ่งบวกสองลบสามนะครับ เหลือลบสองนะครับ ลบสองบวก m ด้านขวาครับ ลบหนึ่งบวกหนึ่งหายนะครับเหลือเก้า ย้ายไปบวกครับได้ m เท่ากับสิบเอ็ดโอเคนะครับ โอเคครับต่อไปข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าบอกว่าถ้าเราหาร สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกเก้าด้วยพหุนาม a ได้ผลหารเป็น x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกสองแล้วเหลือเศษสาม แล้วพหุนาม a มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ถ้าจะวิเคราะห์ตามนี้นะครับก็คือ ตัวนี้คือ พี เอ็กซ์ อันนี้คือตัวตั้งนะครับเนื่องจากเนี่ยมันมีผลผลหารมาให้ด้วยเราจะใช้เศษเหลืออย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับต้องใช้หารยาวนะครับตัวนี้คือตัวตั้ง นะครับ หารด้วยพหุนาม a ครับอันนี้คือตัวหาร นะครับอันนี้คือผลลัพธ์นะครับ วิเคราะห์วิเคราะห์ก่อนนะอันนี้คือเศษนะครับ โอเคอันนี้คือเศษ โจทย์ถามหาตัวหารครับถามหาตัวหารนะครับ วิธีการคิดเอาเอาหลักง่ายๆเนาะนะครับก็คือว่า ลองดูตัวอย่างการหารยาวนิดหนึ่งครับลองหาเก้าหารด้วยสองนะครับเก้าหารสองนะด้วยวิธีการหารยาวครับหารยาวนะครับตัวตั้งจะอยู่ข้างในตัวหารอยู่ข้างหน้าอ่ะสองอะไรได้เก้า สอง สี่ แปดใช่ไหมครับ ลบกันเหลือหนึ่งนะครับตัวนี้เรียกว่าเศษนะครับ โอเคนะครับ เพราะนั้นครับตัวตั้งนะครับ เขียนสมบัติก่อนนะตัวตั้งจะเกิดจากการนำ ตัวหารคูณกับผลลัพธ์แล้วบวกกับเศษถูกต้องไหมครับอันนี้คือของประถมเลยนะ ตัวหาร คูณกับผลลัพธ์ แล้วบวกกับเศษครับ นี่ โอเคนะครับ และเนื่องจากข้อนี้เนี่ยนะครับโจทย์ให้ตัวตั้งมา โจทย์ให้ผลลัพธ์มาโจทย์ให้เศษมา ดังนั้นนะครับเราต้องจัดรูปนิดนึงครับให้เหลือตัวหารอยู่ด้านเดียวเนาะนะครับอันดับแรกครับตัวหารคูณผลลัพธ์บวกเศษ ต้องย้ายเศษไปก่อนเนาะนะครับวิธีการคิดก็ได้เป็นตัวตั้งครับ ลบเศษนะครับโอเคไหม เสร็จแล้วย้าย ผลลัพธ์มาหาร จะได้ตัวหารครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ งั้นเราลองมาเขียนทั้งหมดในรูปของอันนี้ก่อนก็ได้จะได้ไม่งงนะครับ อันนี้นะโอเค ขออนุญาตก๊อปอันนี้นิดนึง โอเคครับมา อีกรอบนะครับตัวตั้งเกิดจากตัวหารคูณผลลัพธ์แล้วบวกด้วยเศษนะครับ ไว้ตรงนี้เนาะนะครับโอเคนะครับ ใน อ่ะโอเคนะครับ เพราะนั้นตัวตั้งครับเอาตัวตั้งมาลงก่อนเนาะตัวตั้งก็คือผู้นำ px นะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกเก้านะครับโอเค เอามาเขียนลงในสมการที่เราตั้งขึ้นก่อนนะครับตัวหาร ข้อนี้ตัวหารคือ a ครับ คูณกับผลลัพธ์ผลลัพธ์คือ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกสองแล้วบวกกับเศษครับเศษคือสาม เราวิเคราะห์จากไอ้เก้าหารสองเมื่อกี้นะครับ จัดรูปนิดนึงครับย้ายสามจากบวกกลายเป็นลบเนาะ จะเหลือ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกเก้าลบสามเหลือบวกหกนะครับโอเค จากนั้นครับ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกสองเนี่ยมันคูณกับ a อยู่ คูณอยู่ก็ย้ายลงไปหารเลยนะครับ จะได้เขียนทีเดียวนะครับ ย้ายลงไปหารครับกับ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกสองเท่ากับ a นั่นเองนะครับ นี่โจทย์ถามหา a ครับถ้าอยากได้ a เราก็เอาไอ้นะครับพหุนาม px หารด้วยนะครับ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกสองเลยเพราะฉะนั้นวิธีการหารง่ายสุดครับก็คือตั้งหารยาวเลยนะครับ มา เรามาตั้งหารยาวกันต่อข้างล่างเลยแล้วกันนะครับโจทย์ข้อนี้ไม่เป็นไรนะครับ โอเคค่อยลบออกทีหลังเนาะ ตั้งหารยาวนะครับเครื่องหมายหารยาวต้องมาละนะครับ ตัวตั้งก็คือข้างบนครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกหกนะครับ โอเคไหม ตัวหารก็คือ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกสอง โอเคนะครับ จากนั้นเริ่มหารครับวิธีการหารเหมือนที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับก็คือวิเคราะห์ตัวหน้ากับตัวหน้าด้วยกันนะครับหาตัวมาคูณกับตัวหารครับให้ได้กับตัวตั้งนะครับอะไรคูณ x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสามครับมันขาดสองนั่นนะต้องมีสองตัวหนึ่ง มี x กำลังสองต้องการ x กำลังสามครับก็คูณ x เพิ่มเข้าไปนะครับได้ สอง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ ที่เลือกมานี้ครับต้องคูณทั้งสามตัวเนาะสมบัติการแจกแจงนะครับ สอง เอ็กซ์ คูณ x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสามเท่ากันแน่ๆครับเพราะเราเป็นคนเลือกมาเอง นะครับ และ สอง เอ็กซ์ ต้องคูณกับอีกสองพจน์ด้วยครับ สอง เอ็กซ์ คูณลบ สอง เอ็กซ์ ได้เป็น ลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ และ สอง เอ็กซ์ คูณกับสองด้วยครับได้ สอง เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ นะครับหารยาวเอามาลบกันนะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสามหายนะครับ ลบ x กำลังสองลบกับลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองครับลบเจอลบกลายเป็นบวก ลบ x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ กำลังสองเหลือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ และลบ สอง เอ็กซ์ ลบกับ สอง เอ็กซ์ นะครับ ก็ได้ลบ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ดึง หก ลงมาด้วยนะครับหาต่อครับ วิเคราะห์เหมือนเดิม มี x กำลังสองครับ ต้องการให้กลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ก็คูณ สาม เข้าไปนะครับ แสดงว่าอีกตัวหนึ่งคือ สาม นะครับ โอเค สาม นี้ตัวนี้เหมือนเดิมครับ ต้องคูณทั้ง สาม ตัวตัวหน้าตัวกลางตัวหลังนะครับ สาม คูณ x กำลังสองได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง สาม คูณกับลบสองกลายเป็น ลบ หก เอ็กซ์ นะครับ สาม คูณ สอง กลายเป็นบวก หก ครับ เดี๋ยววิเคราะห์นิดนึงขอมีตรงไหนที่มันผิดพลาดนะครับ อ๋อเจอแล้วครับ ขออภัยนะครับ สอง เอ็กซ์ คูณ สอง ได้ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ขอโทษนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ โอเค ได้ สี่ เอ็กซ์ ครับ ลบกันจะกลายเป็นลบ หก เอ็กซ์ นะครับ โอเค ตอนนี้ถูกแล้วครับ เห็นไหมครับ เท่ากันพอดี ลบกันก็เหลือ ศูนย์ ครับ ว่าลงตัวพอดีเนาะนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผลลัพธ์ก็คือด้านบนครับ ซึ่งผลลัพธ์ตอนนี้ครับ ผลลัพธ์ก็คือ a แสดงว่า a มีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอบได้เลย เพราะฉะนั้น a มีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม โอเคนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ข้อที่ เก้า นะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ สิบ มาต่อเลยนะครับ ขออนุญาตลบข้อ เก้า นะ ถ้าไม่ทันย้อนกลับไปดูนะครับ ต่อไปข้อที่ สิบ ครับ ข้อที่ สิบ บอกว่าถ้านำ x ลบสาม มาหาร x กำลังสาม ลบ k กำลังสอง x กำลังสอง ลบ kx ลบสี่ แล้วเหลือเศษ สิบเจ็ด เขาถามว่าผลบวกของค่า k ทั้งหมดมีค่าเท่ากับเท่าใด โอ้อันนี้ง่ายๆเลยครับ x ลบสาม ไปหาร px เหลือเศษ สิบเจ็ด นี่ครับ ตัวหาร เนาะผู้นา px มีเศษมาให้ครับ หาเศษเหลือธรรมดานี่เองครับ ตัวหาร x ลบสาม จับ x ลบสาม เท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมครับ แปลงได้ x เท่ากับ สาม เอามาหาเศษเหลือก็คือหา p สาม นั่นเองนะครับ และโจทย์บอกมาแล้วว่า เศษ เหลือ สิบเจ็ด แสดงว่า p สาม ต้องมีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ p สาม คือการแทนค่า สาม ลงใน px ครับ ตรงไหนมี x แทน สาม ลงไป เริ่มแทนได้เลยนะครับ x กำลังสามก็ได้ สามกำลังสามครับ ลบ k k ไม่เกี่ยวนะครับ ลบ k กำลังสอง x กำลังสองครับ แทน สาม ลงไปได้ สามกำลังสอง ลบ k คูณ สาม ลบ สี่ เท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ สามกำลังสามเป็น ยี่สิบเจ็ด สามกำลังสองได้เก้านะครับได้ลบ เก้า เค กำลังสอง ลบ สาม เค ลบ สี่ เท่ากับ สิบเจ็ดนะครับ อ่ะเรามาจัดรูปนิดนึงนะครับ อันนี้ลบ เก้า เค กำลังสองลบ สาม เค นะครับ ยี่สิบเจ็ด ลบ สี่ เหลือ ยี่สิบสาม นะครับ เขียนไว้ข้างหลังก็แล้วกันย้ายสิบเจ็ดมาครับ เป็นลบ สิบเจ็ดอ่าต่อครับ ได้ลบ เก้า เค กำลังสองลบ สาม เค กำลังสอง บวก ยี่สิบสาม ลบ สิบเจ็ด เหลือ เท่าไหร่ครับ เหลือหกนะครับบวกหก เท่ากับศูนย์นะครับ สัมประสิทธิ์หน้า k กำลังสองติดลบครับทำให้กลายเป็นบวกก่อน เนาะนะครับทำให้กลายเป็นบวกโดยการเอาลบหนึ่งคูณทั้งสมการและทั้งสามพจน์มีสามเป็นตัวประกอบด้วยนะครับ หารสามด้วยนะครับ งั้นเราก็หารสามแล้วก็ หารลบสามไปเลยแล้วกันนะครับ หารลบสามทั้งสมการหน้า k กำลังสองก็จะเป็นบวกด้วยนะครับแล้วก็ตัดด้วยนะครับ หารลบสามเข้าไปครับ ลบ เก้า เค กำลังสองหารลบสามนะครับได้ สาม เค กำลังสอง ลบ สาม เค กำลังสองหารลบสามครับเหลือบวก เค นะครับอันนี้เขียนเกินมานี่นะไม่มีกำลังสองนะครับ มาจากไหนไม่รู้นะครับ บวก เค นะครับแล้วก็ หกหารลบสามครับได้ลบสอง เท่ากับ ศูนย์นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็แยกตัวประกอบเลยครับ สาม เค กำลังสองบวก เค ลบสองครับแยกได้สองวงเล็บเนาะ ได้ สาม เค กับ เค แน่ๆเลยนะครับ สองก็คือสองกับหนึ่งครับ แยกให้เลยแล้วกันนะครับ บวกลบได้ลบบวกหรือบวกลบนะครับลบอยู่ข้างหน้าใกล้คูณใกล้ได้ลบ สอง เค ครับไกลคูณไกลได้ สาม เค บวกกันได้บวก เค พอดีนะครับดังนั้น เค มีค่าเท่ากับสองส่วนสามและลบหนึ่งครับ โจทย์ถามว่าผลบวกของค่า เค ทั้งหมด นะครับแล้วก็เอา เค รวมกันครับผลบวกของ เค นะครับ ก็คือ สองส่วนสามบวกกับลบหนึ่ง โอเคนะครับสองส่วนสามลบหนึ่งครับได้เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสามนั่นเองครับ สามคูณลบหนึ่งลบสามลบสามบวกสองเป็นลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งส่วนสามโอเคนะครับ เรียบร้อยอันนี้คือเฉลย แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นะครับข้อที่ห้าถึงสิบนะครับนักเรียนสามารถทบทวนได้นะครับแล้วขอให้นักเรียน ทบทวนบ่อยๆด้วยแล้วกันนะครับให้ชินนะครับงั้น อี พี นี้จบลงแล้วนะครับสวัสดีครับ